สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ Powering the Future Empowering the People
อ่ะ
อ่าอันนี้
มานั่งคุยเป็นสัดเป็นส่วน
ประวัติแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ถามเลยนะบอกแล้วลงลึกนะ
จ้ะ
คุณหมอทำคลอดชื่ออะไรครับ
<laughs> เลิกไป
<laughs>
เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าคำถามแบบนี้อย่าถาม
อ๋อไม่ดีนะอ่ะงั้นคุณ
คุณหมอที่ทำคลอดตอนนั้นเนี่ยคุณหมอหนักเท่าไหร่แล้วตอน
อ่านะ
โอ้
ที่เรา
จะไปเอาน้ำหนักหมอทำไม
อ้าวก็ใครๆก็พูดแต่น้ำหนักเวลาตอนเราเกิดเราไม่อยากรู้หรอกเรื่องแบบนี้เราอยากรู้น้ำหนักของหมอมากกว่าที่เขาทำคลอดเรา
โอ้ยอ่ะเอาจริงจังแล้วนะโอเคพระที่ให้ชื่อเรามา
เอา
พอละเดี๋ยวก่อนอ่ะ อรไทยนี่ชื่อจริงไหมคะ
เออ
ชื่อจริงค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ใครตั้งให้
คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม
ไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็ต่ายอ่ะก็เป็นชื่อเล่นมาตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็เข้าวงการก็ใช้ชื่อเล่นเลยชื่อจริงคือพี่เขาก็อยากให้แฟนเพลงเรียกเราง่ายๆติดปากไวๆก็ต่ายอรไทยนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
ก็ใช้กันก่อนเอาพอมาเข้าแกรมมี่ก็ใช้ชื่อเดิมเพราะว่าฐานแฟนคลับอาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่าอยู่ในกลุ่มนักจัดรายการที่เราไปโปรโมทกันเองเนี่ยค่ะก็พอจะมี
เออเออ
เขาก็อยากรักษาฐานตรงนี้ไว้ด้วย
เอาแต่ก็ดีก็ดีเออไม่งั้นนะอ่ะสมมติคุณทิพย์นะแล้วผมตั้งชื่อคุณใหม่เข้าวงการชื่อมะเหมี่ยวเวลาเรียกมะเหมี่ยวหันไหม
แต่ก็เป็นชื่อจำง่ายจริงนะพี่ก๊อฟ หันก็ได้
<laughs> หันก็ได้
หันก็ได้
แล้วก็
มันไม่ชินเนี่ยชื่อตัวเองติดมาตั้งแต่เกิดดีแล้ว
ต้องหัน ไม่แล้วก็เป็นชื่อที่จำง่ายด้วย
ค่ะ
ใช่พื้นเพเป็นคนที่ไหน
คนอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอ้สาวอุบ
สาวอุบล
สาว
ล
สวย
อุบล
หมูยอร้านไหนอร่อยอ่ะ
อ่า
อ้าวก็เขา
เข้าเนื้อหา อะไรอะไรขึ้นชื่อบ้าง
ไม่ใช่ เกิดและโตที่อุบลเลยไหมพี่ต่าย
เกิดและโตที่อุบลเลยที่อำเภอนาจรวยเลย
อืมอืม
ลงมาก็คือเรียนจบม.6 แล้วก็แต่สอบได้ที่ม.ราชภัฏอุบล
ครับ
นาฏศิลป์กับและการละครเราก็ไม่มี ทุนที่จะไป โรงเรียนไปอะไรก็ทิ้งไปรู้สึกเสียดายมาก
โอ
โอ้โห
้
ค่ะแต่ก็ลงมากับคุณแม่ก่อนแม่ก็บอกอะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็มีนะลูกม.รามคำแหง
อืมอืม
ก็ลงมาพร้อมกับคุณแม่ก็มาอยู่แคมป์คนงานก่อน
อืม อู้ลำบากแต่ตั้งแต่
โอ้เป็นเด็ก
ค่ะ
เข้ามาเลยนะ
สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้
ก็คิดนะคะ
เออ
แล้วก็เพื่อนก็เลยเพื่อนสนิทที่ลงมาก่อนนะก็เลยติดต่อกันแล้วก็เฮ้ยเราทำงานที่โรงงานที่อุตสาหกรรมบางปูมาไหมสนใจหรือเปล่ายังมีว่างอยู่
ไปเป็นสาวโรงงานอ่ะพูดง่ายๆ
ใช
โอ่
เริ่มต้นไปเป็
้
ใช่ใช่
นสาวโรงงานเข้ากรุงเทพตอนแรกก็ทำงานโรงงานอยู่ดีๆแล้วมาเข้าสู่วงการบันเทิงหรือมีแมวมองอะไรตอน
ประกวดที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการแล้วตอนนั้นคือจนไปถึง
อืม
ไปถึงชิงรอบสุดท้ายของปีเขาก็ส่งไปที่ชุมทางเสียงทอง
อืม
อันนั้นคือ
ถือว่าดังนะตอนนั้นนะ
ก็คาดหวังมากแล้วได้พูดออกว่าฝากทุกคนเนี่ยเด้อหนูซื้อนั่นนี่ร้องเพลงอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรา
ดัง
อืม
ก็ดีใจแล้วว่าเอ้ยเราได้ออกทีวีนะไปแข่งสุดท้ายก็แพ้
โอ
อืม
แต่ก็อย่างนั้นก็ได้ออกแล้วทีนี้มันเป็นจังหวะที่พี่ผู้จัดการคนแรกอะเห็นผ่านหน้าจอทีวีนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่เฮ้ยไอ้ต่ายนี่ว่าสนใจที่จะทำเพลงด้วยกันไหมเขาก็เฟ้นหานักร้องที่จะสร้างแล้วก็ป้อนให้กับค่ายอยู่แล้ว
้ ครับ อืม
จะพัดจะผูมาก็พี่เขาก็มาหาแล้วเราก็ตกงานพอดีในช่วงนั้นก็ไปรู้จักพี่ดีเจแมบซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกับของพี่บ่าวข้าวเหนียวนั่นแหละ
อืมเออเออ ครับ
ท่านก็เอาเทปสมัยก่อนยังเป็นม้วนเทปอยู่ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟรู้ดีอยู่แล้ว
อืมอืม เออเออ
เออเดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวไว้ใจไม่ได้สักคนรายการนี้
เออ
ครับผมเป็นเทปนะ
เออ
เอาไปเทป
คาสเซ็ต
ทำ demo
คาสเซ็ต
ยังมีอยู่ตอนนั้นเอาไปให้แล้วพี่แหมบก็คือ
เออ
ประสานงานให้
ครูประสานงานให้ครูมีเด็กน้อยแบบหมายถึงพ่อแม่แยกทางกันนะฝากครูหน่อย
ได้ออกอัลบั้มกับครูสลา
ค่ะแรกเลยดอกหญ้าในป่าปูน
ชุดนั้นชื่ออะไร ดังเปรี้ยงป้างคือแค่ชื่อก็จำแล้วอ่ะเฮ้ยดอกหญ้าอยู่ในป่าปูนโอ้โหมันความหมายมันได้อ่ะ
อืม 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 โอ้ มันเหมือนกับเป็นการบอกถึงตัวเราไหมพี่ต่าย
แต่งจากชีวิตของต่ายด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ฉายาเจ้าหญิงดอกหญ้าก็เลยมาตอนนั้นเลย
อืม
ใหญ่ๆเลยค่ะถึงเริ่มมีฉายา
เออเอาแล้วใครตั้งให้
ค่ะ จริงๆก็มาจากกลุ่มแฟนเพลงเรานี่แหละ
เอ
เอาแฟนเพล
สาวดอกหญ้า
อ
ง
เริ่มต้นมาจากสาวดอกหญ้า
เด็กน้อยใช่ไหมเด็กน้อยเขาเรียกแฟนคลับเขาว่าเด็กน้อยนะ
น
เด็กน้อย
น่ารักดี
ะ
แล้วเด็กน้อยเด็กน้อย
เออ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรุ่นใหม่นะคะก็จะเรียกเด็ก
เออ
อืม
น้อย
เออเด็กน้อยความประทับใจกับแฟนคลับเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยอย่างเราเห็นอะ
อืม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  ตุ๊ก
ตุ๊กตาเนี่ยเราก็สงสัย
ตา
อ๋อ
ว่าอันเนี้ยแฟนคลับให้หรือว่าไปปาเป้าได้มาไปปาเป้าได้มา
นี่คน
อ่ะจริงๆก็ดูตุ๊กตาเอามาไม่งั้นแล้วแฟนคลับเป็นคนปาเป้าแล้วให้ตุ๊กตามา
เขา ก็ แฟนคลับให้นั่นแหละ
เออ
คุณจะให้ต่ายอรทัยไปยืนอยู่ ก็ปาเป้าในงานวัดแลกตุ๊กตา
แต่มีจริงพี่ก๊อฟ
คุณก็ไปปาด้วยเหรอ
มีจริงมีจริง
โอ้โห
คือหมายถึงว่างานที่ต่ายไปอ่ะส่วนมากมันจะเป็นงาน
เออ
เออ
วัดคือเขาตั้งใจซื้อมาให้ก็ส่วนหนึ่งแต่
เออ
เออ
บางคนคืออ่ะหนูไปเที่ยวงานก่อนที่จะมาหน้าเวทีเขาจะมีช่วงเวลาเรายังไม่ได้ขึ้นไวใช่ไหมคะใช่
เออ ผมเข้าใจอารมณ์นะประมาณนี้นะคุณผู้ชมอาจจะฟังไม่ค่อยสุภาพประมาณว่ากำลังซ้อมเพลงอยู่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วก็มองเห็นแล้วมีแฟนคลับยืนปาเป้าอยู่ในใจนึกเลยของ
เออ
ก็เลยหอบมาด้วยแต่ละวัน
ก็ได้หมดแหละแฟนคลับถ้าไปปาเป้าปุ๊บต้องเป็นของเราแหละบนเวทีต้องยกให้เราแน่นอน
จากเพลงเนี่ยมาเป็นละครได้ยังไงเออใครชวนมาเล่นละครพี่ต่าย
มาเล่นละคร เออ
เล่นเรื่องเดียวแน่ๆเพราะว่างานคอนเสิร์ตด้วยแล้วไปถ่ายละครคอนเสิร์ตก็เลิกดึกกองละครนัดตั้งแต่ 7 โมงไม่ไหว